โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรา ไม่ได้เชิงรีวิวนะ <laughs> เพราะว่าของ ตัวนี้มันออกมานานมากแล้ว ก็คือมันคือ flashq Wireless Flash System นะฮะเป็นรุ่นแบบ เป็นยี่ห้อ Lightpix Lightpix flashq 20 ก็ออกมาสักพักใหญ่แล้ว ความจริงเราอะ มาหาแฟลชใช้กับกล้องแบบ กล้อง Ricoh เรามีกล้อง Ricoh ไงเรารู้สึกว่า แฟลชที่ตัวกล้องอ่ะมันไม่ค่อยแรงไงคือแบบ เราก็เลยหาแฟลชที่ จะมาใช้กับกล้องตัวนี้ได้ หรือใช้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปดูรีวิวต่างประเทศ เขาบอกว่า ตัวเนี้ย Lightpix ตัวเนี้ย flashq q20ii ตัวเนี้ย คือใช้งานกับ Ricoh ได้ดีมากวันนี้เราก็เลยแบบซื้อมาแล้วก็แบบ จะมาลอง test ดู แต่เราอะมีแฟลชเก่าๆของ Ricoh อยู่ตัวหนึ่ง <laughs> นี่ตัวนี้ <laughs> อย่างเงี้ย จะมา unbox ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวมา test ให้ดูด้วยกันว่า แสงของแฟลชตัวนี้กับแฟลชตัวนี้ อันไหนมันดูเข้าท่ากว่ากัน นะฮะ อันนี้ก็ ตัวกล่องของมัน เปิดออกมาก็มีคู่มือกับตัว แฟลชนั่นแหละ มีถุงหุ้มมาให้ มีตรงนี้คือที่ใส่ฐาน โอเค ใส่ฐาน สองก้อนประมาณ 3A เนาะอ๋อ 2A ขอโทษนี่ 2A โอเค ดีฐาน 2A นะ โอเค แล้วก็ใส่เข้าไป ในกล่องก็มีสาย USB สำหรับชาร์จไฟ เข้าทั้งแฟลชก็ได้เข้าทั้งแฟลชก็ได้นะฮะ แต่ต้องเป็นถ่านชาร์จนะ เท่าที่ผมอ่านแล้วก็มี ชาร์จเข้าตัวโมดูลที่เป็น wireless ตัวนี้ ต้องมีไฟนะ ถึงจะแบบ เขาถึงจะใช้แบบเป็นแฟลชแยกได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี ตัว color sharp น่าจะ ของไว้ใส่แบบเปลี่ยนสีแฟลชอะฮะไว้เป็นลูกเล่นอะไรเงี้ย ก็ แล้วก็มีถุง ถุงใส่ก็ ถือว่างานโอเคอยู่นะ น่ารักอยู่ ไม่ได้ดูย่ำแย่ โอเคเรา ก็จะมาเปิดมันนี่ ปึ๊บ เปิดแล้วก็มีสีออกมา โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะ test เป็นระบบการทำงานของมันให้ดูแล้วกันนะ ว่ามันมีอะไรมั่ง ก็ กล้องที่ผมจะใช้ test นะฮะ เป็นรุ่นRicoh GR ii ตัวนี้ ผมจะ ตัวนี้ Ricoh ตัวเก่าของผมที่ผมมีอยู่ กับตัว Lightpix Labs ที่ผมเพิ่ง ได้มาอะไรอย่างนี้ เรามาลองดูว่าแสงของ สองตัวนี้มันแตกต่างกันเยอะไหม ก็เดี๋ยวจะใช้กล้อง Ricoh เป็นหลักนะฮะในการ test เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าสีสันจะออกมาประมาณไหนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูระบบการทำงานมันอันนี้คู่มือเดี๋ยวไว้ทีหลังแล้วกัน มาลองเล่นเพียวๆเลย เท่าที่ผม อ่านมานิดนึงแล้วนะ อันเนี้ย คือปุ่มเปิดปิด นี่เวลาเราเปิดมันก็จะอยู่ประมาณนี้ เวลาใช้ อันนี้ก็คือระดับความแรงของแฟลชเนาะ ยิ่งแบบว่า ไปข้างหน้ามาข้างขวามากก็ยิ่งแรง โอเค อันนี้ก็เป็นปุ่ม test แฟลชอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ติดนะ ส่วนอันนี้น่าสนใจ คือมันไม่ใช่เป็นแฟลชแบบยิง เปี้ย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 อย่างเดียวนะ มันยังช่วยแบบเราถ่าย สมมุติเราถ่าย Vlog อะนี่ เรากดไปที่นี่ Modeling เห็นปะเห็นปุ่มนี้ปะทุกคน นี่ ไปขึ้นปุ่มฟ้าใช่ไหมนี่ มันเป็นไฟแบบ ไฟแบบว่า ส่องแบบอะไรเงี้ย เวลาเราจะไลฟ์ขายของหรืออะไรเงี้ยมันก็น่าสนใจนะ แถมเรา เพิ่มความแรงได้ด้วยเนี่ย เห็นปะเห็นปะรู้สึกปะเนี่ยให้ดู ความแรงเนี่ยเราลดความแรงปุ๊บปุ๊บปุ๊บไฟมันก็ลดลง อันนี้น่าสนใจมาก คือแบบ ดูดีแล้วอะ เราไม่ใช้เรา ก็กดตรงนี้เหมือนเดิม ก็กลับมาที่โหมดแฟลชเหมือนเดิมแล้ว โอ้ทำงานแบบง่ายมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรา test กับกล้อง อันนี้ให้ดู โอเค เดี๋ยวเราใส่เข้าไปนะ นี่ โอเค แล้วก็ถ่ายปึ๊บ คือค่อนข้างดีเลยล่ะ เราว่าใช้ง่าย คือ อันนี้เราชอบพิเศษเลยคือนี้ เราแยกหัวแฟลชออกมาใช่ไหม เราจะใช้เป็นโหมด wireless flash เราก็กดไปที่นี่ เห็นปุ่มตรงนี้ไหมทุกคน นี่ปุ่มนี้ ปึ๊บ นี่ เปิด ถ้ามันเป็นสีๆอย่างนี้ก็คือเปิดนะฮะ แต่ถ้ามันขึ้นเขียวอันเดียวมันเมื่อกี้คือปิด ผมอาจจะเปิดไว้แล้วเมื่อกี้ นี่เวลาเราใช้ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะ test แบบกับไอ้นี่ให้ดู แล้วมีการเบาโอเคเลยเราลองเบาขึ้นนะ แบบเราอยู่ใกล้วัตถุนะดูนะ โชะ ปึ๊บ เนี่ย เป็นไง สีคือแบบดีงาม <laughs> ไม่ over หรือ under นะ เวลาเราจะเลิกใช้โหมด wireless เราก็กดตรงนี้เหมือนเดิม ให้มันวนเป็นสีเขียวก็คือดับแล้วทุกคน เสร็จแล้วเราก็ ใส่มันกลับที่เดิม ใส่ยังไง เราก็กดตรงนี้ นี่จะมีปุ่ม เห็นปะ เห็นขายื่นขาไอเนี่ยออกมา ก็ใส่มันกลับเข้าไป มันก็กลับตำแหน่งเดิมแล้ว ก็ใช้ได้เหมือนเดิม นี่ สมมติงับ นี่ ปึ๊บ เห็นปะแฟลชก็ติดเหมือนเดิมก็คือดีงามอะดีจริงต่อไปเราจะมาตัวนี้ เป็น Ricoh ตัวเก่าที่เราบอกว่า โอเค ยิงตรงๆได้อย่างเดียว เบ้าหรืออะไรไม่ได้ทั้งสิ้น นะ เดี๋ยวเราจะเซตโหมดที่ auto ใส่เข้าไป มานี่เปิดแฟลชจ้ายิง guide number อยู่ที่ f 5.0 เอา speed เยอะ sync สักหน่อย 160 ตามแบบฉบับ ไม่รอดนะทุกคน <laughs> ดูทรงแล้ว <laughs> โอเคนะเราว่า เอ้ย ถ้าไปใช้แบบว่าถ่าย street หรืออะไรเงี้ย หรือแบบอยู่ในระยะ 3-4 เมตรเงี้ย เฮ้ยเราว่าแฟลชตัวนี้ถือว่าโอเคนะ แล้วก็มีความ หล่ออยู่นิดนึงอะในความแบบคลาสสิกนะ ดูความโบราณ <laughs> จบไปแล้วสำหรับรีวิว 2 อันนี้ นะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วย เดี๋ยว จะลงภาพที่เราถ่ายจากแฟลช2ตัวนี้ โดยกล้อง Ricoh GR ii ให้ดูว่า สภาพแสง หรือว่าภาพที่ออกมาเป็นยังไงนะ ในระยะที่เท่ากัน นะ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย